ขณะนี้เวลา 7:50 น.ก็ได้เวลาจาริกธุดงค์ออกจากวัดห้วยปลากั้งแล้วนะ เนื่องจากได้พักค้างคืนอยู่ณ วัดห้วยปลากั้งอยู่ตรงนี้นะ <coughs> ที่พักก็เป็น <coughs> อาคาร นะ เป็นตึกรองรับนะเนี่ยเป็นแบบนี้ สำหรับพระภิกษุสงฆ์แล้วก็ส่วนญาติโยม ก็พักอยู่ข้างล่างนะ ส่วนพระพักอยู่ข้างบน นะ ญาติโยมผู้หญิงจะอยู่ข้างล่าง ผู้ชายบางท่านก็ได้มาอยู่ข้างบน แต่ส่วนมากพระท่านก็จะอยู่ข้างบน เอาละช่วงเช้านี้ก็ เอาไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวจะได้เตรียมตัว จาริกธุดงค์ ออกต่อไปสู่ อำเภอแม่สาย นะ เป็นลำดับ สืบต่อไป
ษาผู้ป่วยนะครับโรงพยาบาลรักษาฟรีวัดห้วยปลากั้งที่ท่านเห็นตึกสีขาวด้านหน้านี้เป็นโรงพยาบาลของวัดนะครับเปิดรักษาให้คนฟรีไม่ว่าใครร่วมทำบุญ200 บาทรับอั่งเปา1ใบครับไปหยิบเอาเองถ้าในซองอั่งเปามันจะมีหวยให้ใบหนึ่งครับเป็นลอตเตอรี่นั่นเองออกวันนี้นะครับ16 ธันวาหวยจะใส่ไว้ในซองอั่งเปาให้ท่าน1ใบนะครับเอาไปลุ้นเอาเองวันนี้ทำบุญและลุ้นโชคไปด้วยสามารถทำบุญได้ทั้งเงินสดและโอนผ่านบัญชีนะครับวันนี้ลง
วันนี้ตอนค่ำเวลาประมาณเกือบๆ 15 นาฬิกานะ ก็ได้แวะมาพักในวัดป่ารวก นะครับตำบล
ตำบลนางแล
นางแล อำเภอเมือง
จังหวัดเชียงราย
จังหวัดเชียงรายกับหลวงปู่พระครู
เวฬุวัน
เวรุวัน
ประภากร
ประภากร เจ้าคณะตำบล
นางแล
เจ้าคณะตำบลนางแลนะ วันนี้ค่ำคืนนี้จะได้จำวัดณที่ตรงนี้ นะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะได้จาริก ธุดงค์ต่อไป ยัง สามเหลี่ยมทองคำอำเภอแม่สายแล้วก็ ดอยตุงเป็นลำดับสืบต่อไปไว้แค่นี้ ขณะนี้เวลา 18:02 น.ได้แวะเข้ามาพัก จำวัดอยู่ณที่ วัดป่ารวก ตำบลนางแล อำเภอเมือง จังหวัดเชียงรายนะ อยู่กับท่านพระครูเวรุวัน ประภาการ เจ้าอาวาส วัดป่ารวกแล้วก็เจ้าคณะตำบล นางแลนะถ้าฟังไม่ผิดก็จะน่าจะเป็นตามนี้ ถ้า ผิดก็ขออภัยด้วย นะ ท่านเป็นเจ้าคณะตำบล <coughs> นางแลนี่แหละ ส่วนวัดนางแลท่านเป็นอะไรนะท่านเป็น รองหรือเป็นอะไรนี่แหละท่านเป็น พระมหาเถระเหมือนกันนะ แต่ท่าน พระครู ที่วัดแห่งนี้ ท่านพระครูเวรุวันประภาการท่านเป็นเจ้าคณะตำบลนะ ก็ได้มาอยู่ขอพักอาศัยจำวัด ชั่ว ข้ามคืนหนึ่งราตรีหนึ่งนะ หลังจาก จำวัดแล้ว พรุ่งนี้เช้า ก็จะได้จาริกธุดงค์ออกไป ตามโปรแกรมนะ พรุ่งนี้ก็อาจจะไป ไม่ไกลนะ ซึ่งทางแยก ทางเลี้ยวไป สามเหลี่ยมทองคำนะ ก็อยู่ใกล้ๆนี้เอง สำหรับ เย็นวันนี้เอาไว้แค่นี้นะ เพราะว่าค่ำมืด แสงตอบรับของกล้องนั้นจะเป็นบูบๆวาบๆนะเพราะว่ากล้องนั้น ปรับแสงให้กับ ความมืดแล้วก็ความสว่างอาจจะยากหน่อยเพราะว่า ความสว่างแล้วก็มันเป็นช่วงโพล้เพล้นะ กล้องก็เลยขยับ ปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บนะอาจจะดูไม่ดีอาจจะทำให้เวียนหัวเอาไว้แค่นี้ก่อน สาธุ